สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ทิพย์ก็จะมาอวดนะคะ อวดพระที่บูชามาจากวัดท่าซุงนะคะ องค์นี้เป็น พระวิสุทธิเทพนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าองค์ประถมนะคะ งดงามสวยมากนะคะ นี่ เดี๋ยว มาแกะถุงให้ดูกันดีกว่านะครับ องค์นี้บูชามาในราคา แปดร้อย บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้บูชานะคะ อยากบูชาก็ต้องไปที่วัดท่าซุงนะคะ บอกเลยว่างดงามมากๆ มาเดี๋ยวแกะถุงกันเลยดีกว่านะคะ ซูมกันใกล้ๆให้เพื่อนๆได้เห็นกันชัดๆนะคะ เนื้อเรซินช่วงแรกๆก็จะเป็นแบบใสๆขาวๆใสๆสวยๆแบบนี้นะคะ แต่เมื่อที่นานๆไปแล้วนะคะ ผ่านระยะเวลาสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น สีออกเหลืองหรือสีออกชาๆก็ไม่เป็นอะไรนะคะเพื่อนๆ งดงามมากเลย แวะเอามาอวดเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีพระประธานตั้งที่บ้านนะคะ ทิปแนะนำเลย เพราะว่าราคานี้จับต้องได้นะคะ องค์ใหญ่มากด้วยนะคะ องค์สูงเป็นฟุตเลยนะคะเพื่อนๆ ราคาบูชาแค่ แปดร้อย บาทเท่านั้นเอง ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่มีเงินก็เก็บวันละบาทสองบาทหยอดกระปุกนะคะ หนึ่งปีก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาเงินเป็นก้อนไปซื้อนะคะ หยอดกระปุกเอาก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่งดงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ โอเค งดงามมากๆเลย หวังว่าเพื่อนๆนะคะ ท่านใดที่มาชมคลิปนี้ที่เป็นลูกหลานของหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะคะ ถ้าดูแล้วเกิดศรัทธาอย่างไรก็ไปบูชาที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีได้เลยนะคะ นี่งดงามมากมายเลย วันนี้นะคะทิพย์ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขร่ำรวยมั่งคั่งกันทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย